เอากันสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขีสุขน วันนี้นะครับอยู่กับที่แอป โอมี่ทีวีเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับ อะไรนะเขาหาว่าหนูเป็นผู้ชาย อี พี สองวันนี้เล่นให้จัดเต็มเลยนะวันนี้เอาคำพูดใหม่ๆมาครั้งที่แล้วพ่อบวชพ่อเป็นทหารเล่นแบบคล้ายๆแบบเดิมก็ได้แต่แค่ครั้งที่แล้วเจอแต่ผู้หญิงครับคราวนี้อยากเจอผู้ชาย
อ่า
<laughs> ฮัลโหลพ่อ หนูบอกไม่บวชไงหนูกำลังจะมาหาแฟนในแอปโอมีเนี่ย <laughs> เออหนูอยากทะลวงตูด <laughs> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับรอไปดูว่าจะหาแค่ไหนทุกคนอ้าว
สวัสดีค่ะ
พี่ทำอะไรครับ
สวัสดี สวัสดีค่ะอย่าเพิ่งกดเรือนนะชื่ออะไรคะ
พี่นันครับ
ชื่ออะไรนะ
นันครับอันนี้พี่ไลฟ์สดปะเนี่ย
อ๋อไม่เพิ่งลงจากไลฟ์
พอดีเดี๋ยวผมไปติดตามเลย
หรออ่ะอันนี้อันนี้อยู่จังหวัดอะไรอะ
นี้ผมอยู่ผมอยู่กรุงเทพครับ
กรุงเทพหรออันนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุสิบแปดครับ
สิบแปดแล้วหรอ มีแฟนยังมีแฟนยัง
ไม่มีครับไม่มีครับ
ใช่หรอ
จริง
อายุเท่าไหร่นะ
สิบแปด
สิบแปดหรอ สิบแปดนี้เขาอยู่
โอ้โทษ
อยู่อยู่มหาลัยยังอยู่มหาลัย
ทำงานพี่
เรียนอยู่ไหมอะ
เรียนจบแล้วทำงาน
เรียนจบแล้วหรอ ทำไมนอนดึกจังเลยอะ
กี่ทุ่มแล้วผมไม่ได้ดูนาฬิกา ผมเพิ่งรู้นะว่าตีสองคิดว่าตีหนึ่งอยู่เลย
เอาแล้วไม่มีแฟนจริงเหรอ
จริงครับพี่
อืม
คำว่ารักฉันพูดมาตลอดเลย
หรอ เอ๊ะเดี๋ยวนะ อย่าเพิ่งอย่าอย่าอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะเดี๋ยวพี่ขอรับโทรศัพท์แป๊บ
พี่ stream อะไรเนี่ย stream เกมเหรอ
อ๋อใช่ใช่
เกมอะไรเหรอครับ Free Fire อาร์ วี พับจี
ใช่ประมาณอ่า Free Fire อะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะพี่ขอรับโทรศัพท์ก่อนแป๊บหนึ่ง
เอาดีผม <chuckles>
ฮัลโหลพ่อฮัลโหลพ่อ
<chuckles>
เออบอกว่าไม่บวชจะโทรมาอะไรดึกดื่นป่านนี้
ว่า
โอ้ย ให้หนูหาผัวในแอปก่อนได้ไหม
จะจะ
โอ้โหพ่อเอาทีละอย่างไหมจะบวชหรือจะให้ไปเป็นทหาร บอกว่าทหารอะไรยังคือผ่านไปเลยแล้วบวชอ่ะหนูไม่อยากโกน
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ
โอเคพ่อ
พี่โกหกผมพี่ stream อยู่แน่เลย
อะไรนะ
<laughs>
รับได้ไหมเอาไม่ยิ้มดิไม่ยิ้มดิต่อ
พี่ stream อยู่เหรอ
เอาไม่เชื่อเหรอ
ไม่เชื่อ
เอา
ชื่อนายธีรเดช
จริงๆชื่อจริงชื่อนายธีรเดชนะจริงๆชื่อจริงชื่อนายธีรเดชนะยังไม่ได้เปลี่ยนเลยด้วยอันนี้เดี๋ยวเนี่ยไม่ได้พกบัตรประชาชนมานะไม่ได้โชว์เลยเอาไงจะเอาไงต่อรับได้หรือเปล่า
คืออะไร
คืออะไรล่ะ
<laughs>
<laughs> รับได้ไหม
ขอให้ปังๆนะครับ
ไปเลยอีข้าวไปหาผัวกันไปเลยอีข้าวไปหาผัวกันเร็วๆอีข้าวไปหาผัวเร็วๆผู้ชายเขาหลอกกูเนี่ยมึงคุยกับใคร
เอาก็หาผัวแล้ว
มึงคุยกับอีหนวดนี่เหรออีหนวดเขาจะไปหาผัวกันมาคุยอะไรคะ
เขารับได้เขาบอก
รับได้เหรอกับกูไหมตูดกูดีกว่าไหมเออไอ้นี่มาคุยแล้วเขาจะไปหาผัวกันเอ้ย
เออ
ไปเลยพี่ไปเลย
ไปเลยไปเลยสวัสดีค่ะอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะ
ไม่เลื่อนแล้วครับ
ชื่ออะไร
พี่เล่นเกมอันนี้หรือเปล่าครับพี่เล่น FiveM ครับ
ใช่พี่เพิ่งลงเพิ่งเพิ่งลงไลฟ์ด้วย
พี่เล่นประเทศไหนครับ
อะไรนะ
พี่เล่นประเทศไหนครับ
เอาก็ต้องประเทศไทยสิพูดไทยอ่ะ
เล่นประเทศอะประเทศในเกมอะ
อ๋อประเทศในเกมขอไม่บอกได้ไหมอ่ะ
อ๋อผมไม่ได้เล่นอะ
อ๋อเหรอ
ถามเฉย
อันนี้อันนี้อายุเท่าไหร่แล้วอ่ะ
อายุสิบแปดครับ
สิบแปดหรอมีแฟนยังมีแฟนยัง
<laughs> มีไม่มีไม่มีตอนนี้ไม่มีครับ
ไม่มีหรอจีบได้ไหมอ่ะ
อืมไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เหนื่อยแล้วพี่พอแล้วเหนื่อยแล้วพี่พอแล้ว
เอามาเวเศร้าซะแล้ว
ได้พี่เหนื่อยแล้วพี่พอแล้วพอแล้ว พี่อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย ยี่สิบขึ้น
ยี่สิบเอ็ด
อ๋อพี่ stream ด้วยเหรอ
ใช่
ไหนเอามาดิพี่เดี๋ยวผมไปดู
ไม่ดูทำไมอ่ะไหนบอกว่าไม่ไม่อยากมีแฟน
ไม่ดูมันก็ไม่เกี่ยวไหมพี่
แล้วดูทำไมล่ะ
ดูเฉยๆพี่ดูเฉยๆไงแบบเผื่อแบบอนาคตพี่ดังเงี้ยแบบอุ้ยกูเคยเจอคนดังนะเฟ้ยอะไรเงี้ย
หรอ จริงเปล่าอ๋ออันนี้ไม่ไม่นอนเหรอดึกแล้วนะ
นอนครับผมลาอ่านหนังสือแต่ไม่ได้อ่านเบื่อตอนนี้ก็เลยมาหาเลื้อนไปเลย
หรอ อุ๊ย แป๊บแป๊บหนึ่งนะอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะขอขอรับโทรศัพท์แป๊บหนึ่ง
พี่เอา stream พี่มาก่อนดิ
ฮัลโหล เออพ่อว่าไง เอาหนูบอกแล้วไม่เอา จะให้มาบวชอะไรตอนนี้แล้วโทรมาดึกดื่นเชียจะให้มาบวชอะไรตอนนี้แล้วโทรมาดึกดื่นเชีย ฮะ โอ้ยไม่เอาหนูจะหาผัวในแอปอยู่เนี่ย จะให้หนูไปบวชตอนนี้เนี่ยนะ มันไม่ใช่ โอ้ยพ่อพอพอคือจะเอาทั้งทหารจะเอาบวชสรุปจะให้หนูจะเป็นเป็นทหารเหรอหนูไม่อยากโกนหัวเข้าใจไหม เออเอาเงี้ยหนูขอหาผัวในแอปก่อนแล้วค่อยว่ากันนะเรื่องบวชอะ โอเคไหม อ่าโอเคโอเคแค่นี้เดี๋ยวค่อยว่ากันพ่อ โอเค ชิบ ฮัลโหล
แล้วคิดพ่ออะพี่
ฮะเอ้าได้ยินเหรอ
<laughs> ได้ยินครับ
เอ้ย ปิดเสียงไม่ได้ยินอ่ะ
อันนี้พี่อันนี้อัดคลิปแกล้งคนหรือเปล่าครับ
ฮะ
อันนี้พี่ทำคลิปแกล้งเหรอครับ
เปล่า
ใช่เหรอ
เออ
ใช่เหรอ
ใช่เหรอคือ
ไม่พี่แต่พี่ทำคลิปแกล้งเหรอ
ไม่
เหรอ
เออ
เหรอแล้วพี่ไปบวชทำไมอ่ะเหรอแล้วพี่ไปบวชทำไมอ่ะ
เอาก็พี่เอาก็พี่ ก็พี่ไม่ใช่ผู้หญิงอ่ะ
เหรอ
เออ
แล้วพี่จะไปบวชทำไมพี่
เอาแล้วแล้วขำทำไมก็คือก็มันต้องบวชไงมันไม่ใช่ผู้หญิงไงใช่ไหมล่ะ
อ๋อ
คือละ
พี่ พี่จับได้พี่จับได้ใบแดงเหรอ
คือมึ ฮะ ไม่ก็
พี่ไม่เป็น
คือเลื่อนไปก่อนยังไม่จับตอนนี้ คือผ่อนผันอะ
อ๋อ อ๋อ ไม่ผมถามว่าพี่อะแกล้งแกล้งคนหรือเปล่าทำไมเหมือนดูโดน
อีข้าวไปหาผู้ชายข้าวไปหาผู้ชายกันเร็วๆ
โดน
โอ้ตกใจ
ไปหาผู้ชายกันใครมึงคุยกับใครอ่ะ
เขาบอกว่าเหมือนผู้หญิง
ไม่เหมือนมึงโง่หรือเปล่ายีอีฟันเหล็ก รับได้ไหม
อ่า
เขาไม่เชื่อ
มันก็ไม่เกี่ยว
เขารับได้หรือเปล่าฟันเหล็กฮะ
ไม่รับ รับได้ไม่ได้ผมก็ไม่เป็นไรเลยพี่ผมไม่ได้มีอะไรอยู่แล้ว
อะไรนะเขาพูดอะไร
รับได้ไม่ได้ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับผมเป็นอะไรพี่
เราไม่ได้ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับผม
เอาแล้วเราโอเคไหมสองสองหนึ่งโอเคบอสสองหนึ่งได้ไหมไปหาเลย
ต่อยแล้วพี่
ได้ไหม
มัดมือชกใช่ไหมได้มาดิ
มันไม่โชว์ได้ได้ดิ
ผมพร้อมอ่ะ
เออดีมากเดี๋ยวค่อย
มาดิ
contact กันนะไปข้าวกูไปหาผู้หญิงไทยเร็วๆ
เออ ไปไปไป
อะไรครับเนี่ย
<laughs> บอกเลยว่าผมขอโทษทุกคนจริงๆว่าไงข้าวอีกระเทย
เออขอโทษนะ
<laughs> ใครชอบคลิปนี้ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะหาอะไรใหม่ๆมาเรื่อยๆนะทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไว้เจอกันใหม่นะทุกคนกดไลค์กดแชร์กูด้วยใครรอ Roblox รอเลยรอเลย